สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วครับกับ goslotxo ครับ วันนี้มาเป็นเกม G เอ่อเกมสล็อตอันนี้กันบ้างครับ Caishen Riches ครับ เป็นเกมจีนหน่อยครับ ดูกติกากันก่อนครับ ได้แมว สาม อันได้ฟรี สิบสอง spin ครับ เข้าไปก็จะเจอสีหน้าได้ลุ้นเงินครับ แล้วก็เอ่อทั้ง symbol มา สาม สี่ ห้า ตัวก็จะได้เงินเหมือนกันครับ เรามาลองเริ่มเล่นกันดีกว่าครับ ขำๆไปครับ เพิ่ม bet ซะหน่อยดีกว่าครับ เอาสัก ยี่สิบ ก่อนครับ ยี่สิบห้า ตาครับ ลุยครับ นี่ครับ มาอีกแล้วครับ ให้ได้เรื่อยๆเลยครับเว็บนี้ครับ goslotxo ครับ ได้อีกแล้วครับ โอ้โห ได้มา แปดสิบ เลยครับ นี่ครับ แตกง่ายครับ goslotxo ครับ แหมเทพเจ้าคนจีนครับอวยพรเงินมาสักหน่อยครับ แมวอีกตัวหนึ่งได้ฟรีมาแล้วครับ โอ้โห แมวนางกวักครับ ได้ free spin ด้วยครับ สิบสอง ครั้งครับ โอ้โห อะไรจะแตกง่ายขนาดนี้ครับ goslotxo ครับ มาครับ มาดู free spin กันครับ มาครับ ไปเรื่อยๆมาแล้วครับ แปดสิบ บาทแล้วครับ ได้อีกครับ โอ้โห หนึ่งร้อยสี่ บาทแล้วครับ ได้อีกแล้วครับ สองร้อยแล้วครับ โอ้โห ดูครับ แตกง่ายครับ Caishen Riches ครับ จากเว็บ goslotxo ครับ ทะลุไปเป็น สองร้อยแปดสิบ แล้วครับ นี่ครับ โอ้โห ได้มา สอง เหรียญครับ ต้องเก็บให้ได้ เก้า เหรียญครับ ถึงจะมาอันที่ สาม ครับ โอ้โห ทะลุ สามร้อย ไปแล้วครับ ได้ครับ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห goslotxo ครับ แตกง่ายแตกจริงครับ โอ้โห ได้เหรียญอีกแล้วครับ ต้องเก็บไปครบเก้าเหรียญครับ จะได้ข้ามมาเป็นอันที่สามครับ จะได้บวกเงินขึ้นไปอีกครับ เนี่ยครับ ได้อีกสามครับ ได้เหรียญแปดอันแล้วครับ อีกเหรียญเดียวครับ แม่จะเก็บทันไหมครับ โอ้โห ไม่ทันครับ โอ้โห แต่ก็ได้มา สามร้อยสี่สิบแปด ครับ โอ้โห นี่ครับ ได้อีกแล้วครับ อะไรกันครับเนี่ย โอ้แตกง่ายจริงๆครับ goslotxo ครับ เนี่ยครับ มารัวๆเลยครับ โอ้โห ได้อีกแล้วครับ ทุกท่านครับ อืม อั่งเปาครับ ได้อีกยี่สิบครับ เพิ่มเบ็ดอีกสักหน่อยก็ได้ครับ แม่ดวงกำลังมาครับ เอาสักห้าสิบครับ ลุยครับ ยี่สิบห้าครั้งครับ นี่ครับ โอ้โห เพิ่มเงินแล้วก็ได้ ยิ่งเบ็ดเยอะยิ่งได้กลับมาเยอะครับ Go Slot เอ็ก โอ ครับ แตกง่ายครับ เกม Caishen Riches ครับ นี่ครับ แตกอีกแล้วครับ โอ้โห อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ครับ แมวครับ แมวครับ แมวมาไหม แมวนางกวัก แมวนางกวักมาครับ โอ้โห แตกง่ายมากครับ ดูครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ Go Slot เอ็ก โอ ครับ เนี่ยครับ ได้แมวนางกวักสามตัวก็จะได้เข้ามา free spin ครับ ลุยต่อครับ ดูครับ ต้องเก็บเหรียญให้ได้เก้าอันครับ ถึงจะได้มาเป็นได้อีกช่องหนึ่งครับ ถ้าได้สิบสี่อันก็ได้เป็นสี่ช่องนี่ก็จะ โอ้โห บวกกระจายครับ ได้เหรียญมาอีกแล้วครับ สองอันครับ เหลือ free spin นี่เก้าครั้งครับ ไปครับ โอ้โห ได้เหรียญเยอะครับ เจ็ดเหรียญแล้วครับ มาอีกสักสองเหรียญไหม โอ้โห ยังไม่มาครับ โอ้ ได้เหรียญแล้วครับ สิบเอ็ดเหรียญแล้วครับ เนี่ยครับ ได้เป็น วงล้อที่สามครับ ไปครับ โอ้โห ได้เหรียญครับ ทะลุอันที่สี่มาแล้วครับ วงล้อที่สี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ Go Slot เอ็ก โอ ครับ แจกง่ายแตกจริงดูครับ mega win ครับ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ดูครับ โอ้ มันง่ายดายจริงๆครับ เว็บนี้ครับ Go Slot เอ็ก โอ ครับ สุดๆไปเลยครับ เนี่ยครับ โอ้โห ทะลุครับ ดูครับ ได้เท่าไหร่ครับ พันห้ายังไม่พอครับ พันหก พันเจ็ดไปแล้วครับ พันแปด โอ้โห สองพันไปแล้วครับ ดูครับ Go Slot เอ็ก โอ ครับ ดูแจ็คพอตแตกครับ ดูแจ็คพอตแตกครับ โอ้โห สามพันยังไม่พอเลยครับ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห Go Slot เอ็ก โอ ครับ โอ้ ได้มา สองพันเก้า ครับ แตกอีกไหมครับ อืม ได้เหรียญอีกครับ ไปครับไปครับ โอ้โหได้มายี่สิบเก้าเหรียญแล้วครับ ดูครับ นี่ครับ mega win อีกแล้วครับ ยิ่งช่องเยอะยิ่งได้ลุ้นเยอะครับ goslotxo ครับ สนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ โอ้โหแจกแจกจริงครับแตกง่ายครับโอ้โหอะไรมันจะง่ายได้ขนาดนี้ครับ ทะลุ สี่พัน แน่นอนครับอาจจะมีถึง ห้าหกพัน ครับเดี๋ยวดูครับได้เท่าไหร่ครับ อือหือดูครับสุดยอดเลยครับ โอ้โห ทะลุ สี่พัน ไปแล้วครับทุกท่านครับ สี่พันสองร้อย แล้วครับดูครับจะจบที่เท่าไหร่ครับ อือหือยังไม่หยุดเลยครับโอ้โห สี่พันห้าร้อย ครับ นี่ครับโอ้โหตาเดียวได้มา สี่พันห้าร้อย ครับ สุดๆไปเลยครับ goslotxo ครับ ได้อีกแล้วครับดูครับ สามร้อยครับอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยครับ